ยินดีต้อนรับสู่ Trading Car ช่องของคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับยานยนต์วันนี้เราจะพาคุณมารู้จักกับ สองพันยี่สิบห้า Isuzu Golden Dragon ยานพาหนะเพื่อการพาณิชย์ที่ออกแบบมาเพื่อความแข็งแกร่งทนทานและประหยัดน้ำมัน Isuzu เป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงด้านความน่าเชื่อถือในการผลิตรถเพื่อการขนส่งและ Golden Dragon ยังคงสานต่อความสำเร็จนี้ด้วยสมรรถนะที่ดีขึ้นฟีเจอร์ทันสมัยและความปลอดภัยที่ได้รับการพัฒนา สองพันยี่สิบห้า Isuzu Golden Dragon ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ขนาด ห้าจุดสอง ลิตร ให้กำลังสูงสุดประมาณ สองร้อยสิบ แรงม้า และแรงบิด หกร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เครื่องยนต์นี้ได้รับการออกแบบให้มีแรงบิดสูงตั้งแต่รอบต่ำช่วยให้เร่งความเร็วได้ดีและประหยัดน้ำมันสำหรับงานหนักระบบส่งกำลังมีทั้งเกียร์ธรรมดา หก สปีด และเกียร์อัตโนมัติที่ได้รับการพัฒนาให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างราบรื่นแชสซีถูกเสริมความแข็งแรงเพื่อรองรับน้ำหนักบรรทุกได้มากขึ้นในขณะที่ระบบกันสะเทือนถูกปรับปรุงเพื่อลดแรงกระแทกทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกสบายขึ้นเมื่อต้องขับ เป็นเวลานาน ดีไซน์ภายนอกของ Golden Dragon ถูกออกแบบมาให้รองรับสภาพการทำงานที่หนักหน่วงและยังคงความโดดเด่นในรูปลักษณ์ที่ดูเป็นมืออาชีพกระจังหน้าได้รับการออกแบบให้ระบายอากาศได้ดีขึ้นเพื่อช่วยในการระบายความร้อนของเครื่องยนต์ไฟหน้าและไฟใต้ดกหมอกเลดช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในทุกสภาพอากาศตัวถังมีการออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์เพื่อลดแรงต้านลมทำให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นจุดเด่นอื่นๆได้แก่กระจกมองข้างขนาดใหญ่เพื่อการมองเห็นที่ดียิ่งขึ้นพื้นที่บรรทุกที่แข็งแรงและแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถเพื่อเพิ่มความทนทาน Golden Dragon มีให้เลือกหลายรูปแบบเพื่อตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลายตั้งแต่ขนส่งสินค้าไปจนถึงรถโดยสาร ภายในห้องโดยสาร Isuzu ให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายและการใช้งานที่ง่ายแผงควบคุมได้รับการออกแบบให้ใช้งานได้สะดวก พร้อมหน้าจอดิจิทัลที่แสดงข้อมูลสำคัญเช่นอัตราการใช้น้ำมันการแจ้งเตือนบำรุงรักษาและระยะทางเดินทางระบบอินโฟเทนมาพร้อมหน้าจอสัมผัสและการเชื่อมต่อบลูทูธชวยให้สื่อสารได้สะดวกยิ่งขึ้นระหว่างการขับขี่นอกจากนี้ยังมีช่องเก็บของหลายจุดและที่วางแก้วน้ำเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายเบาะที่นั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์รองรับแผ่นหลังได้ดีลดอาการเมื่อยล้าเมื่อต้องขับขี่ระยะไกลระบบปรับอากาศเป็นอุปกรณ์มาตรฐานในทุกรุ่นเพื่อให้ผู้ขับขี่รู้สึกสบายในทุกสภาพอากาศ ด้านความปลอดภัย สองพันยี่สิบห้า Golden Dragon มาพร้อมเทคโนโลยีช่วยขับขี่ที่ล้ำสมัยเช่นระบบเบรกป้องกันล้อล็อกระบบควบคุมเสถียรภาพและระบบป้องกันล้อหมุนฟรีเพื่อช่วยควบคุมรถในสภาพถนนที่ลื่นหรือยากต่อการขับขี่โครงสร้างตัวถังถูกเสริมความแข็งแรงเพื่อปกป้องผู้โดยสารในกรณีเกิดอุบัติเหตุนอกจากนี้ยังมีระบบเตือนออกนอกเลนเซ็นเซอร์ช่วยจอดและกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาเพื่อให้การขับขี่และการจอดรถง่ายขึ้นถุงลมนิรภัยสำหรับผู้ขับขี่และผู้โดยสารด้านหน้าถูกติดตั้งมาให้เพื่อเพิ่มความปลอดภัยสูงสุด ด้านอัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน Isuzu ได้พัฒนาเทคโนโลยีหัวฉีดน้ำมันให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเพื่อให้เครื่องยนต์สามารถให้พลังงานได้เต็มที่โดยยังคงความประหยัดรถรุ่นนี้ผ่านมาตรฐานการปล่อยมลพิษที่เข้มงวดทำให้เป็นตัวเลือกที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมสำหรับธุรกิจที่ต้องการลดปริมาณการปล่อยมลพิษนอกจากนี้ตารางการบำรุงรักษายังถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้ยาวนานขึ้นลดเวลาหยุดซ่อมบำรุงและเพิ่มความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจสำหรับธุรกิจขนส่ง ด้วยการผสมผสานระหว่างพละกำลัง ประสิทธิ